สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ธงชัย ชาแนล สิพาสู่คู่สู่คน ไปเบิ่งอารยธรรมอีสานบ้านเฮา ขอเชิญรับชมได้เลยพี่น้อง